หนูดีมันด้วยจ้า เล่นไว้ทำกันเล่นกันนี้มาก่อนเลย เล่นไว้บอกให้เล่นไว้ มาทุกคนเล่นไว้ เล่นเกมอีกดีกว่า กาดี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 ตามคน ผมก็ตามด้วยอยู่ไปไปคนไม่มา
อ๋อเขาให้ขุนจับกลุ่มสามคนใช่ไหม จะได้ไม่ตายใช่ไหมอ่ะแต่ว่าขุนมีคนเดียวอ่ะขุนก็เลยถูกยิงตุยเลยใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โหขุน น่าสงสารจังเลยต้องเล่นคนเดียว
ยกคนเดียวไม่สนุกเลยไปชวนพี่นายกับพี่มาเล่นด้วยดีกว่าพี่นายมาเล่นด้วยกับหนูหน่อยพี่ไปว่าพี่ปอเป็นเก้าอี้อยู่คุณเขางั้นหนูขอนั่งนะ ไม่ได้คุณเขาออกไป
คนอะไรปลอมเป็นเก้าอี้ ขุนเขา พี่นายเขาไม่เล่นกับเราเลยอ่ะไหนลอง
งั้นพี่ดี
ลองชวนเขาอีกทีหนึ่งดูสิ
พี่นายเล่นด้วยหน่อย
พี่นายไปเล่นกับน้องหน่อยได้ไหมครับ
หนูไม่ว่างครับ
หนูทำอะไรอยู่
หนูปลอมเป็นเก้าอี้ งั้นพี่ดี
พี่นายปลอมเป็นเก้าอี้อ่ะ
พี่ดี
อ่ะงั้นไปชวนพี่ดีดีกว่า
พี่ดีพี่ดี
อุ้ยนั่นไงขุนเขาพี่ดีอยู่ตรงนู้นไปชวนพี่ดีไปเล่นด้วยดีกว่า
พี่ดีแย่งกับหนูหน่อยแต่เมื่อกี้
อ๋อพี่ไม่ว่างของเขา
พี่ดีไม่ว่างเหรอพี่ดีทำอะไรอยู่
ป้าไม่เห็นแล้วนี่หนูกำลังห่อของขวัญ
โอ้ยขุนเขาพี่ดีกำลังห่อของขวัญอยู่อ่ะ
พี่ดีนิดเดียวเองนะนะนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งกวนพี่เนี่ยพี่จะจับฉลาก
อุ้ยพี่ดี
หยิบว่าปะ
นิดเดียวเองสงสารน้อง
หยิบว่าปะ หยิบว่าไปไปคุยกับพี่นายอีก
ป้าหนูไม่เล่นนะ
ไปคุยกับพี่นายอีกเดี๋ยวลองชวนพี่ดีอีกทีดีกว่าเนาะพี่ดีเนาะไป
ไม่หนูจะห่อให้เสร็จก่อนป้า
ไปเล่นกับน้อง
เป็นไงพี่นายอีก
เดี๋ยวครูก็ดุ
เดียวก็ไม่ได้เหรอพี่ดี
เอ้ยคุณอย่าเพิ่งกวนพี่ไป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 ไหนก่อนก็ไปพี่จะห่อของขวัญนะ
เฮ้ยไม่มีใครสนใจเราเลยเหรอ
เอ้านั่นมันขุนเขานี่นา ทำไมมานั่งซึมซึมนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวตรงนั้นน่ะ ขุนเขา ขุนเขา ขุนเขาเป็นอะไรทำไมมานั่งร้องไห้ซึมๆตรงนี
ไม่มีใครแย่งกัน้อยู่เลย
พี่ๆไม่เล่นกับหนูหรอ แล้วขุนเขาอยากเล่นอะไรอ่ะ
เกาเกม
คุณเขาเขาอยากเล่นสควิดเกมอะหมามีเมื่อกี้อะเขาไปเล่นคนเดียวอยู่ตรงนู้นน่ะเป็นทั้งโกโกวาแล้วก็เป็นตัววิ่งวิ่งไม่พอนะวิ่งเสร็จยังโดนยิงอีกอะ
สควิดเกม โอ้ย
เล่นคนเดียวทุกบทบาทเลยอะ
เป็นที่ทุกตัวเลย
เขาอยากเล่นมากไงหมามีไม่มีใครเล่นกับเขาอะ
อะถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าขุนเขา คุณเขาอยากเป็นตัวละครตัวไหน
วัชิม่วน
หัวสีม่วงขุนเขาอยากเป็นทานอส ถ้าอย่างนั้นน่ะมามีอ่ะจะให้ขุนเขาอ่ะ เป็นทานอสหนึ่งวัน
โอ้โหทุกคนตอนนี้ขุนเขาอ่ะเปลี่ยนชุดเป็นผู้เล่นสควิดเกมเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าน้องๆว่าไหมป๊าป๊าว่ามันยังไม่ค่อยเหมือนทานอสเท่าไหร่นะมันขาดอะไรไปอะหมามีดูสิมันขาดอะไรไปขุนเขายังไม่ค่อยเหมือน
หอมม่วน
ขาดผมม่วง
นี่เลยป๊าป๊า ช่วยทำให้ผมของเขากลายเป็นสีม่วง
นี่ไหนทำให้ดูหน่อยมันเป็นยังไงหมามี
ลองดูไหมอ่ะคุณเขานั่งก่อนนั่งก่อน
อาตัวยังไม่เหลือ
ไหนดูซิดูซิมันจะม่วงจริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คืออุ้ยทุกคนอันนี้มันคือแว็กผมสีม่วงใช่ไหมหมามี
ใช่แล้วป๊า
โอ้โหเดี๋ยวเขาจะได้สีม่วงละ
ใช่แล้ว
ไหนเฮ้ยเฮ้ยม่วงเลย
ว้าย
โอ้โหตรงนี้แค่นี่แค่เอาที่มันเปื้อนอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงฝานี้นะทุกคนมาป้ายแค่นั้นเองนะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เลยไหนขุนเขาหันมาให้ดูก่อน
เขาไม่เยอะ
โอ้โห ม่วงจริงๆ กลายเป็นทานอสแล้วว่า โห ม่วงเลยทุกคนไหนดูสิโหนี่นะครับน้องๆไหนดูดูมุมไหนดีนี่มุมนี้โอ้โหม่วงจริงๆ โอ้คุณเขาชอบไหม ชอบไหม เออได้เป็นทานอสสมใจแล้วโอ้โหน้องๆครับตอนนี้มามี่เหมยก็เปลี่ยนเป็นชุดโกโกวาแล้วนะครับนี่มีผู้เล่นแล้วแล้วก็มีโกโกวาแล้วถ้างั้นน่ะเรามาเล่นสควิดเกมโกโกวาหน่อยดีไหม
ดีเลย
อ่ามาเรามาเล่นกันดีกว่า โอ้โห
โอ้โห
พี่หนูดีกับพี่นายก็เปลี่ยนเป็นชุดสควิดเกมมาเซอร์ไพรส์น้องขุนเขาด้วยนะครับน้องๆตอนนี้เรามีผู้เล่นตั้งทั้งหมดสามคนเลยนะ ป่ะงั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยอ่าเด็กๆพร้อมไหมเด็กๆพร้อมนะตุ๊กตาโกโกวามา
โกโกวาโก
โกโกวาโกซึคิมิซึมิตะโอ้ย
เอ้ย
ภาพช้า อันนี้ไม่ทันนี่ไม่ทัน อะไรทานอสไม่ทันทานอสตัวเย่ตัวเย่เออ ทันไหม อืมขออีกทีนึงขออีกทีนึง
อ่ะเอาเล่นอีกรอบนึงโอ้ยวิ่งเร็วเกินอ่ะยังไม่ได้ร้องเพลงเลยเนี่ยโกโกวาทำไมเด็กๆวิ่งเร็วจัง โกโกวา
โกโกวาโกซึคิมิซึมิตะฮึบเอ้ย
โก
หยุดทันหยุดทันอันนี้หยุดทันไหนทานอสโอ้โหนี่ทานอสทำไมทานอสไม่บอกเขาเราว่านิ่งไว้ ไหนบอกเขา
เล่นมาชักกันยืดกันนิ่มกันเลย
ต้องปิดปากไว้เดี๋ยวตุ๊กตาโกโกวาเห็น โกโกวาโกซึอุ้ย เข้าหมดเลย
โอ้ หนึ่งได้ไหมมาคอยขี้ก่อนน่ะ
ใครใครใครขี้โกง
น้องนายวิ่งก่อนเกม
พี่นายออกก่อนใช่ไหมโอ้โห
โอ้เดี๋ยวปรับแพ้เลยนะเนี่ยถ้าปรับ
เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง โกโกวาโกซึโอ้โหโอ้โห
จ้ะ
โอ้โห ม้วนเดียวจบเลยทานอสนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ศูนย์หกเจ็ดพี่นายนิ่งไว้พี่หนูดีนิ่งไว้ เฮ้ย โกโกวาโกซึคิมิซึมิตะเฮ้ยโอ้พี่นายผ่านแล้วเอ้าทานอสทานอสลงไปได้ด้วยเหรอได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาทานอสเข้าแล้วเอามาเหลืออีกรอบเดียว พี่ดีใกล้จะผ่านแล้วโกโกวาโกซึกิมิซึมิตะ โอ้โห ผ่านแล้วนะทุกคนโอเคครับน้องๆในที่สุดทุกๆคนก็สามารถผ่านด่านโกโกวาไปได้แล้วนะครับตอนนี้เราเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะให้เด็กๆนะให้ผู้เล่นทุกคนมาโหวตกันว่าคนไหนจะหยุดเล่นคนไหนจะเล่นต่อโอเคไหมเดี๋ยวเรามาให้
มันน้องแขนมาใส่นี้ได้ไหม เย้ มันจะ
ผู้เล่นโหวตกันเลย ดูดีโหวตได้เลยครับ โหวตได้เลย
อันไหนคือเล่นต่ออันไหนคือไม่เล่นต่อ
กดปุ่มไหน กดไปเลยครับตรงไหนก็ได้
เอ้าเอ้า
อ่ะพี่นายของหนูดีนี่โหวตไม่เล่นต่อนะเมื่อกี้นายจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อครับ โอ้น้องนายโหวตไม่เล่นต่อโอ้โหตอนนี้คะแนนโหวตเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ทานอสนะเป็นคนโหวตว่า จะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อมาทานอส
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를
โอ้ โอ้โห ตอนนี้ทานอสโหวตเล่นต่อนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนโหวตจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน คนที่โหวตไม่เล่นต่อจะมีหนึ่งเสียงก็คือพี่นายแล้วก็คนที่โหวตเล่นต่อจะมีสองคนก็คือพี่หนูดีกับทานอสนั่นเองเย้
กระดิ่งกระดิ่ง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันซีซั่นต่อไปนะครับน้องๆว่าโกโกวาของเราจะเป็นยังไง
ก็มาก็
คลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับน้องๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีทีวีแล้วก็ช่อง
เอาจ้ะคุณเอาดีวีแล้วก็ช่างหนูดีเกมเมอร์ด้วยนะคะ